ของของสมหวัง
ตัวนี้ด้วยจ้ะ <laughs> ของพ่อคือจิบ่แม่นเนาะ
บ่ใจก็ยากครับ โดยกราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องอ่ะพ่อวงสบายดี เอฟ ซี ก่อน
สบายดี
โดย อันนี้ก็เป็นบรรยากาศที่ อยากค่ำๆเลยแหละทุกคนใต้ไฟเนาะ มื้อนี้ก็มีโอกาสดีเนาะ แม่สมหวังได้ของฝากจาก เอฟ ซี เป็นกล่องเริ่มเทิมเลย ถือว่าเป็นครั้งแรกก็ได้ของแม่สมสำหรับของแม่สมหวังเนาะแม่สมหวังยังบ่เคยมี ฝากมาโดยตรงให้แม่สมหวังแบบนี้จักเทื่อเนาะ แต่ว่ามีก็มีมะนิกมะย่อยผ่านทางงานเพิ่นฝากมานำสาวสมหวังนะอันนี้เป็น หนึ่งกล่องรถของข่อยโดยตรงนะเฮ้ย โดย อ่า มันสิเป็นอย่างนี้เนาะเฮ้ย ฮะ
แกะแกะเลยบ่
เอามาแกะเบิ่งนำกันเนาะทุกคนเนาะอ่ะ
เรือ จึงจึงจึง นี่
อืม
จนเพียงคอเลยพ่อแม่พี่น้อง
กล่องใหญ่จังเลยเนาะ
อ้าว อ้าวแกะกล่องบ่เอิ้นบ่เดี๋ยวนี้
อ่ามาจ้ะลูกสาวเนาะ
อ้าว สบายดีเด้อ เอฟ ซี เด้อสาวสมหวังเด้อ
โดย
ยังแกะกล่องคือบ่บอกบ่กล่าวแท้เดี๋ยวนี้ฮะ
ของเพิ่นเนี่ยวะเพิ่นมากล้อง
เออ
ตื่น
ของเพิ่น
ตื่นเต้นแห้งเนาะ เป็นกล่องแรกที่ฝากให้แม่โดยตรงนะมึงอ่านมึงก็ได้จะว่าของหมู่พ่อมาจ้ะ
จังว่านะ
บัด บัดแกะกะลาแกะออกมาแล้วมีแต่ของข่อยจะสิเฮ็ดได้นี่
เออนะ ใช่ใช่สมบังอ่านใช่อ่านด้วย
มันมันหนังสือรึบเบิดแล้ว มันเก่าๆ
เออ
มันฝากถึงมันตกหล่นนะทุกคน โอ้
มือลุบ รุนแรงอันนี้นะ โอ้ยฟ้าวทุกคนเอ้ยนี่ใจรอด
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เนาะ
ตื่นเต้นเด้บ่เคยได้เนาะ
แม่น
เคยมีฝาก
เคยแต่แกะน้ำมูนะ
อืม
นี่เป็นของตัวเองนะมันก็ จะเป็นรอดแดดๆหน่อยหนึ่งเนาะ ดีใจแห้งได้มึงในเหือข่อยจนออกอะ
โอ้เอียงเด้
โอ
อื้ม
หยังมันหยังเจ้าวะ
เอาตัวนี้ก่อนเป็นยังนี่คือหอผมกับแค่
คือคือสิแบบอย่างอย่าแตกบ่เนาะ
มันคือนักแท้ อ่าเย็นเป็นกล่องทองคำไปจิฮู้เนาะ เอฟ ซี
อืม
อืม
อิหยัง
เบิ่งสัมผัสเบิ่ง
อ่า
จะว่าของใครจะนี่
ก็ของข่อยนี่แหละอยู่แกดข่อย
<laughs> ข่อยสัมผัสอาคิงข่อยถึกนี่มันหุ่มหุ่มหุ่มโลด
อืม
สงสัยสงสัยมันสิแม่นของข่อยตัวนี้นะ
เฮ้ยจับเบิ่งนะ
อืม
ฮะ
สัมผัสเบิ่งค่ะ
เอ้าสัมผัสเบิ่งเอา
อ้าว คือว่าเป็นยาดองมั้งเนาะเฮ้ย กินเด็กหนาเต่งตึงมั้งของกัน
ยันแม่นเยอะ ยันแม่นของพ่อ
บ่พอจับเบิ่งแล้วมันซูนมือพอปั๊บหลุดอายคิงอุ่นตัวหลุดหืมว่า
เอออ้อ
สัมผัสกันนะเนาะจักเป็กจักหยังมาโลดเลยใช่ไหม
เออ อุ่นตัวขึ้นมาฮอดหูคอนะ
อ๋อ
ว้าวัน
ขันขันอยู่ในถุงยางได้นี่นะ
พอนะขนาดนี้ยังพูดได้เลย
สัมผัสได้เนาะ อืม
แกบังแกบังเนาะแกบ่
เอาเอาเจ้าว่าของเจ้าแก้เบิ่งเอา
ไปแก้กันยัง
แกบ่ถูกป่ะ
เอาไปแก้หลังไม่เป็นยัง
อย่ามาทุกคนอยากเบิ่งนะ หึ
เป็นน้ำน้ำ
เป็นน้ำน้ำ
อืม
จะแก้บังใช่ว่าเจ้าของเจ้าเนาะ
อืม
ข่อยก็ยังบ่มั่นใจว่าของข่อยแต่หากอายคิงข่อยซูนนะ
แทนแทน
ยังให้กล้าบ่
เจ้ายาเฮ้ยยากิน
โอ้ทุกคน เอฟ ซี ฝากยามาให้ป้าด
สงสัยสงสัยยาลดความอ้วน
ไม่ใช่ไม่ใช่แม่เป็นคนหุ่นดี
ข่อยคือว่าหุ่นดีเนาะ
เนาะ ป้าดเก็ตบักไง
แต่ว่า แกะทำไรถูกป่ะแกะมึง
โอ้ขอมือหัก
ได้มีดมีดเอาป่ะ
บ่ ไปหาหมอกันมือกันพักมือหัก
เดี๋ยวยากินมีอยู่
มือหักกินยาเด้อลูก น้องเด้อเลยเด้อ
เลยถึงเก็บเนาะถุงยางเนาะ
อ่าถิ่มไปแล้วเนาะเพื่อนเขาถิ่มจริงๆก็ได้หรอกแล้วปิวไปเพื่อนเขา
อ๋อยาดีเจ็บมือกี่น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 ะ มันยังเลย
อ่าผสมน้ำกินใช่บ่
ไอ้ก้าบ่
เออเออ
อ่านอ่านอ่าน
ใส่ผสมน้ำกินเด้คือน้ำส้มอะไรเนี่ย
เครื่องดื่มชูกำลัง
เฮ้ย
โอ้ย
ไปอ่านเอาไปชื่อๆนะ
เอาแม่เนี่ย
ยังอีกสั้นหนึ่งเลย
อ่านด้วยค่ะชมบ่
ยังอีกสั้นหนึ่ง
นี่แบบใช้สำหรับผู้สูญเสียเหงื่อมากเช่นนักกีฬาและผู้ที่ออกกำลังกายเฉพาะผู้สูญเสียเหงื่อจากการออกกำลังกายไม่ควรรับประทานเกินวันละสี่ซองเด็กและ
อืม
ทารกไม่ควรรับประทาน หนึ่งซองละลายน้ำหนึ่งแก้วสองร้อยห้าสิบมลมิลลิลิตร
อืม
ไม่ควรผสมกับนม
หลายทุกคน
ยาดียัง
มันเป็นยา
สำหรับคนเสียเหงื่อนะเฮ้ย
เกลือแร่ยังได้พอเอิญบาน
เออ
เรียบเลยว่า
เท้ากะ
เกลือแร่
เกลือแหละอืม
อ่า
มันทำงานหนักเนาะอะไรกันเนาะ
อ่า
อืมอืม
อย่างเช่นนะ
ทำงานหนัก
เฮ็ดสวนบ่อยสิจะขุดขุมนะ
อืม อืม
หรือว่าเอาเกี่ยวเข่าอีหยังไม่ใช่นะเนาะ
เออ
ปลูกมันต้นเนาะ
ข่อยย่างมาแต่โรงเรียนอีหยังว่าสิมาข่อยก็กึกกึกเข้าไปเลยสองแก้วเลยข่อยก็
อ่า นอกเลยหามาให้อ๋อ
อยากกินเนี่ยนะ
เมสว่างผูค่ายา
อืม ไอเซมฮะ
ไอแบบอ่ามีอันนั่นบอก
เออ แบบว่าดีไอดีเซมหะอย่างนั้นนี่นะ
อยากเบิ่งตัวนี้แล้วกัน
อันนี้อันนวดบ่เคยอันนี้ยัง
จังว่าใช้ให้สิแกะเบิ่ง
อืมแก
เคส บี ซี ยากิน
อันนี้ก็เป็นยากันเนาะ เจ้าเวลาเจ้าจะกินเจ้าอ่านก่อนเลยแล้วเจ้าอย่าไปกินโลโลเลย
เอ๊ะ
อ่ะอ่ะ
น่าจะเป็นยาบำรุงร่างกายเป็น
เป็นไอยาดีไอกินยาดีไอ
คอยได้ของดีได้อันนี้
ยานั่นน่ะ
ฮะ
ข้อยก็ลืมเบิ่งน้ำเจ้า
อ้าว
ฝ้าจางในสิบสี่วัน
นั่น
ยันฮี
<laughs>
ชื่อแบรนด์ชื่อแบรนด์
วันที่สิบห้าดำปุ๊บ
อร่อยไหม
กล้าว่าเจ้านี่โอ้ย
บ่แม่นบ่
ของดีมันสีดำได้จังไดมันก็ขาวเลยแหละ
อืมภายในสิบสี่วันน่ะออกนะเนาะ
อืม
อืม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 
ดีใจแห้งๆผมแม่พี่น้องเลยตัวนี้
ขาดเสียขาด
เฮาเฮาเกี่ยวเข่าเนาะ
อืม
เป็นเห็นหน้าเฮาดำ
บอกเดี๋ยวมาดำจะได้มา
โอ้โห เอาคนจริงว่าลิ้นนะ ตะกี้กับแม่ก็ขาวนึงเนาะ
เนาะ
อืม
หากระดำค่ะไม่เห็นได้แล้วเนาะ
หากระดำข้าวก็พอนี่แหละ
เอ้ย
ของแบรนด์จังดีเลยเฮ้ย
อืม
อ๋อเหลี่ยมละยิบละยับ
อืม
เครื่องนุ่งเนาะ
ของไพ่ ผู้ค้ำบ่ ผู้ค้ำเด้อนี่เด้อ
ส่งเลย
ส่งผู้ค้ำเลย
เนาะ
เออ
ส่งทุกคนเลยส่ง ส่งขาครึ่ง
ให้ซีเบิ่ง อาจจะเป็นของผู้ค้ำ อาจจะสิบ่แม่นเนาะ <laughs> มีหลายสี
แต่ว่าพอดีสมหวัง
ก็จะเป็นของชาวบ้าน
คำว่าของแม่มันได้แต่ขาเดียว
ของของชมบัง
ตัวนี้ด้วยจ้ะ <laughs> ของพ่อคือจิบแมนเนาะ
บ่ใจก็ยากเขา
<laughs> คือจิบแมนนะอ่ะ
ใช่
สีสีแบบออกชมพูเนี่ยนะของ
อ่ะสมหวังใช่มั้ยจ้ะ
เข้าใจ
พอดีเลยไทย
อืม
อืม
เออคือเลยลูก งามงาม
อืม
งามงามงาม <coughs> ข่อยคือหมาดคอแทบบัด
จะหมัดคอจะข่อยบ่เดี๋ยว
บ่
เออ ตัวนี้
ปีน
แม่ก็จิบ่ลงนี่ตัว
มันยืดอยู่บ่จ๊ะ
ของสมหวังอีกรถแท้นี่ก็ดิ
ที่มันอร่อยหรือเปล่า
ยืดจนยางขาด
บ่ได้ยืดปานใดเนาะ
เออ สมหวัง เพิ่นว่าฝากมาให้แม่สมหวังเนาะทุกคน
อืม
ก็แม่สมหวังก็สิใส่บ่ได้
ยืดจนยางขาดเนาะ
<laughs>
รสชาติมัน
แม่สมหวัง
ข่อยว่าแม่นบ่กล้องของเจ้า
กล่องแรกของแม่สมหวัง
พ่อแม่พี่น้องเอ้ยถ้าแม่สว่างใส่นี่ก็สงสัยบ่ได้นอนเมื่อคืนนั่นแหละคืนนั้นนะ
เป็นได้ไเป็นนะ
เออเอายั่ววะเนาะ
เย็บแก้ว
<laughs>
ของแม่คู่ ของแม่คู่บ่เนี่ย
เออ
ฮะ เบิ่งตัวนี้ ใช่เลยอย่าย่างให้นักเรียนเห็นนะ อ๋อจะมาก็จะนี่ล้มเยอะจะมา
ลมบ่
ล้มเลย
อืมเบอร์ยังมีเบอร์บ่ กระโปรงบ่ส่ง เออส่งกระโปรง
ส่งกระโปรง
เอ็กซ์ แอล แม่นะ เอ็กซ์ แอล ใช่ไหม เอ็กซ์ แอล
ได้แท้บ่
อันก็งามอยู่เนาะ งามอยู่เนาะมูดเป็นแตงเนาะ
ได้
ก็ก็ที่แบบอยากอึดๆหน่อยหนึ่งเนาะ วางท้องนี่แววคัก
<laughs> พอดีลดทุนจะเลย
อืม เพื่อสมงามเนาะ
อืม
แม่ลูกสาวก็บูลลี่แม่อยู่ทุกคน เฮ็ดคือแม่มันขี้ไล่
ยังไม่ได้ลองยัง
เออตัวนี้ได้เออได้ได้ตัว
เออได้บ่ตัวนี้
ได้ จุมังมันจะเหมาะกว่าเนาะ
<laughs> ได้ได้กันรุ่นนั้นยางยืดมันตายมันเลยเนาะ
ยืดชุดลิ้นเลย
เออ
ของแม่ไปจักอันนี้
ก็แม่ตอนที่แปดปี
<laughs> ปีนบ่เสือทั้งปีนบ่
เบิ่งเบิ่งเออเสียทักปีเนาะ ที่เป็นของสมบังแล้ว
ของบุทรงบ่จักอันนี้
เสียมันยิ่งเนี่ยกันวะ
หมอกาลายเสือดาว ทรงบ่หรือบุคำ
อืม
อืม
ถูกคำเนาะ
ผักหมดทรงเนี่ยคือของผู้หญิงเนาะ
มึงโตบ้าง พอดี
แม่นเด้อ
น้อยน้อยแล้วเนาะ
อืม กล้องนี่ของแม่สมหวังเนาะแต่เครื่องทางในนี่ของ
ตื่นเต้นหัวใจ โอ้ยปกติได้ชุดแล้วเนาะ
เออ
มึงแม่ ไปเพื่อนนึงนะทุกคน จะมังเอาอีกอ่ะแค่นั้นจะมีลูกสาวยังพอหลมเนาะทุกคน ของฉันไม่ใช่ว่าก็เสียดายเลย เออ
เปิดเบิ่งรุ่นไปน้ำนะเจ้าเนาะ
เออ โบได้อีก โบได้เลยสมหวังอะไรนะ
หมดได้ป่ะเจ้านะ
โบได้เด็ดขาดนี่
เออบ่พอดีเจ้าแล้วว่าพอดีพอดีลูกพูด
เบอร์ยัง
โบได้คนเหรอ
อืม
อ่ะสมหวังอีก
<laughs> ก่อนว่าแล้วกล่องนี่เป็นของเจ้ากล่องนี่
ได้อ่ะ
เบิ่งเอาลงก่อนกล่องมา
เบิดแล้วเนาะทุกคนเนาะในกล่องให้
อ่ะ
เอ ซี เบิ่งไง
เบิดแล้ว
เห็นไหม
เออเป็นแปดเนาะ
บ่เปื้อนบ่
เพื่อนเออเอาช่างดำลง
<coughs> ยังอีกหลายตัวอยู่
ลายตัวบางที่ของแม่วัดก็มีได้ตัวนะ
เหือจนชื่นพ่อแม่พี่น้องเป็นรุ่นนะ เป็นรุ่นคักรุ่นแน่ในเหือจนซื่น
เป็นมาได้ให้ตัว
เออ
สุดกับสุดคุ้มบ่เสือคุ้มใส่
ครับ
นะ
สมบังซบลงมึงก็เนาะทุกคน มันก็ งามคือแม่ตะกี้แล้วอันนี้นะ ปีนทางหลังด้วย อืม เออ ทางหน้ามาบัด
อืม
เข่ากลับกันเลยเข่าแก็บกันเลยกับเฉือน
เนาะ
อืม ลงเลย เออมีหมุกติ้งอีกได้ชมบัง
แม่น มีกระดุมไหมพ่อ
อืม ตัวนี้ของแม่บ่เนาะ คอยจับ รุ่นไปนำ โอ้มีชื่อแล้วนะ
บ่มันนี่เมารวมมาเลย ของทุกคำมาจากบ่
จำจะมา
ได้เพื่อนหนึ่งอยู่ว่ะ
ไอ้จำฝ่ามือหนึ่งมันได้เนาะ
เออ
ฮะ
โอ้
สีหวานแวว
เออ
ชมวังด้วยแต่แท้นี่นะ
ถอดมันตัวนี้กะ
เอ๊ะ เขาบอกงี้
ลองสิลองสิ ไหน
ตัวตัวนี้ชมวังใช้ให้งาม
อ่าตัว
ดีเลยเนาะ
ปูตะอ้อยไง
สีชมพูเออ เสียเพชรไปไหม ของกันแนวแค่เถอะ
เอ้ย
เสียดายเลยกันนะนะ
ได้เพื่อนหนึ่งอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
กล่องแรกของแม่ชมวัง ชมวังอีกอันนี้
เขาฝากมันพิษได้หรือบ่
ก็ใส่ซื้อพริกจังเนาะ
เออใส่ซื้อน้ำกล่องกันนะใส่ซื้อพิษไปจ้ะ
เขาว่าจะเขียนชาวชมวังซะแนวจักดิ
เออ
ไปตื้มแม่ใช่เนาะ
เออ
แม่ก็พื้นดีใจ นี่ก็ดีใจอยู่เนาะแม่ชมวังใส่บ่ได้ก็แม่ชมวังก็ให้ลูกสาวกับลูกชายใส่
<laughs> ก็สิแทกลงไปแทกกับบ่ผู้ดีหรอกเอ้ย
ได้อยู่ได้อยู่
อืม ผู้ดีสมหวังหุ่นนี่ก็
สมหวังเนาะใช่กับบุญโป้งเนาะ
เออ
ใช่กับน้องชายสมหวังทุกคน เบิ้งยังอีกบ่
เป็นหรือยัง
<laughs>
ชุดนอนบ่ได้นอนเลยแต่แท้บ่า ชุดนอนบ่ได้นอนเออเสื้อ เสื้อมันเป็นในนี่ได้สมบัติเป็นคือมุ้งนะ
เออเออเออ เออเออ
เอ๊ะ
ไม่ใช่ได้จังเลย
ทางเอวมันคือคือเดียว
นี่เลย มัน <laughs> จับมาทางนี้จับมาทางนี้มัน
มันยืดอยู่
ฮะสมหวัง
สงสัยสงสัยสิได้เป็นรถขบวนอะไรจ้ะนะ
เลยเหรอ เนาะเอฟซี
อืม
บอกทางอ้อมก็มีได้น่ะ
แม่นแล้ว
เนาะ
อืม
เขาเป็นคนรถคุ้มวันเขาได้นุ่งลายได้น่ะ
แม่นแล้ว
ก็มีแต่แน่แซ่บๆแท้ๆบ่อันใดก็อย่างเนาะทุกคน
อืม
ว่าสิรถอยู่
พรุ่งนี้ได้เลยเนาะ
ยังเปลืองนะ
<laughs>
เกือบแล้วเกือบได้แล้วเกือบได้แล้ว
เออ
เกี่ยวได้เกี่ยวได้
ยังขังละผามือนะ
เอาชมมัน
เอาแล้ว
ยังไม่กระตาเลยยัง
ตัวสุดท้ายบ่ยังอีกตัวหนึ่งเนาะ
ยังเนาะเสื้ออีกทางหวังนี่ก็พอดีเลย
ไม่ใช่คู่กับตัวนี้บ่จ๊ะ
แอดแมนตัวนี้ทางในเนาะเป็นเสื้อเสื้อเสื้อกิ๊ดอันนี้คือของนั่น
เห็นปะ อืม เรียนไปคู่กันเนาะ
อืม
แม่นบ่
จังหวะ
จักแม่นบ่แม่นเนาะน่าจะแม่นมั้ง
อืมโทนสีเดียวกันเนาะ
อืมตัวสุดท้ายบัดนี้
ตัวสุดท้ายของแม่เราจะแท้
<laughs> งามที่สุดอ๋อเซ็กซี่ขนาดอ่าตะเซ็กซี่ขนาด เอฟ ซี เลย
ได้ไม่สว่างเหมือนกัน
คือสิแม่นได้ตัวนี้เฮ้ย
ที่จะได้อยู่ได้เลยตัวนี้บอดี้ได้ได้
ใช่ ใช้ได้เอวมันคือน้อยแท้
เอาโชกกระบือ
<laughs>
โชกกระบือ
ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่เนาะ
ได้อยู่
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 เขาว่าแล้วเขาเขียนกล้องมาผิด
เออเขาบอกของฝากให้แม่สมหวัง
อืม
ตัวนี้ก็ให้ให้สมบังเนาะส่วนแม่สมบังก็สิเอาอันนี้แหละทุกคนให้มันกินง่ายนะ ตัวนี้แหละก็ใหญ่สมบังกัน
เนาะ
ยังดียังมีผู้ใช้ได้เนาะอันนี้ก็ยาวิตามินเนาะวิตามินเห็นหมากไม้หลายๆเลยนั่งก่อนเลยนั่งลงเลย
เออแม่สมหวังได้ของฝากอะไรแน่
เลยเนาะ
พ่อก็ได้สองสิ้นเนาะ
เจ้าก็ได้สองชิ้นเนาะ
เออสิ้นนี้สิ้นหนึ่ง
กินอันหน้าขาวนั่นของข่อยเขาขาละขาวผ่าของข่อย
เอาคือติดมานำของค่อยซะ
นี่
เอาซะเอาเอาเอาซะ
อืม
เสียสละพ่อแม่พี่น้องอยากอยากให้อยากได้เมียหน้าขาว
เลย อืมมา
ออร่า
มาวันนี้ก็ข่อยจะได้ขอจบคลิปได้ได้บัด
อืม
เนาะอ่าแม่สมหวังก็สิกราบขอบคุญขอบคุณเด้อ
โดย
อ่า เอฟ ซี เพิ่นมีน้ำใจเนาะฝากมาให้แม่สมหวัง
โดย
อ่าถึงแม่สมหวังสิใช้บ่ได้ก็ตามเนาะแม่สมหวังก็สิให้ลูกสาวของแม่เนาะแม่สมหวังก็สิกินดูกินได้นี่แหละ <laughs> กราบขอบคุญขอบคุณเพิ่นหลายๆจักชื่ออยู่บ่ เพิ่นก็สิฮู้อยู่เนาะกันเห็นเนาะ
โดย
เนาะ สาธุขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงสุขภาพเข้มแข็งอายุมั่นขวัญยืนเด้อความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มี อ่าคิดหยังก็ให้ได้สมดังมโนหวังเด้อ ให้เฮงเฮงรวยรวยๆค้าขายง่ายมือก็ให้โชคให้มานให้ร่ำให้รวยบ่ให้ช่วยจักเทื่อเนาะ สาธุอ่า
โดย
มาวันนี้ก็แม่สมหวังสีได้ขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้ก็เด้อ
โดย
ฝากเป็นกำลังใจให้แม่สมหวังแน่ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้เนาะ แม่สมหวังพร้อมด้วยครอบครัว
โดย
ก็สิได้กล่าวคำว่าสบายดี
บ๊ายบาย